หิวไหมคะน้องรัน
ชิมหน่อยนิดนึง ขอแวะชิมนิดนึง
กินเลย น้องรันผอมเกินไปนะกินอันนี้เพิ่มน้ำหนักนิดนึง
วันนี้
ช้อนกลางช้อนกลาง
หนูกินขนมเยอะมากเลยพี่เกดกินน้ำหวานไป3แก้วแล้ว 4 แก้ว
มันยังไม่พอค่ะน้องรัน
อันนี้ มิติใหม่
น้องรันกิน อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยมากทำไมถึงยังไม่ตัดสินใจ
คือจริงๆต้องบอกว่าแบบมันอยู่ในช่วงแบบเหมือนค้นหาตัวเองยังไม่รู้แน่ชัดว่าแบบเฮ้ยตัวเองแบบจะทำอะไรคือจริงๆอะรู้อยู่ในใจแหละว่าอยากทำอะไรแต่ด้วยความกลัวมันก็ยังแบบเอ๊ะอะอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรเงี้ย
จะทำดีไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกด วันนี้นะคะรันก็ได้แขกรับเชิญสุดพิเศษ จะบอกว่าปกติเนี่ยรันจะไม่ได้มาคนเดียวรันจะมาเป็นคู่ แต่วันนี้คู่รันเนี่ยติดภารกิจก็เลยไม่ได้มา ก็จะเขิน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 เก่งๆ
เก็บมาเป็นเพื่อน
แล้วก็สัมภาษณ์กับแบบว่าคนที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากตอนนี้คือเราไลฟ์สไตล์หรือว่าการแต่งตัวอะไรอย่างงี้คือ
ไม่เลย ก็ไม่เลยค่ะ
ชอบเป็นไอดอลเลยกลายว่าเป็นไอดอลของเราเลย
วันนี้ปิดหมดเลย
ใช่ แล้วนี่คือแขกคนแรกที่ใส่
อ้วน
hoodie ใส่หมวกใส่แว่นบอกว่าเท่มากค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเกดนะคะเป็นเจ้าของร้านในเครือรวยไม่หยุดกรุ๊ปรวยไม่หยุดกรุ๊ปก็จะมีพวก Nice to Meet You ปิ้งย่างเกาหลีไฟไทเกอร์ชานมไข่มุกเสือพ่นไฟมิลโทสเฮาส์ที่เป็นคาเฟ่ขนมปังเกาหลีแห่งแรกของประเทศแล้วก็มีดัมเมเชียนที่เราอยู่เนี่ยเนาะเป็น
ค่ะ
Korean brunch ที่อยู่ในสยามสแควร์หมาเป็นหมาแล้วก็มีซุนดูบูบูมีจูซี่บันนี่มีหมูกระทะคนรวยมีอีบอมแซนด์วิชโอเคพอแค่นี้ก่อน
<laughs> รันไปกินหมูกระทะคนรวยมาแล้วที่ไอคอนสยามอร่อยมากแล้วก็สั่งคอหมูย่างสี่จานใช่ไปกินในนี้ด้วยร้านน้ำผลไม้ข้างหน้ารัน
ชอบไหมคะ สี่จานเนาะ จูซี่บันนี่จูซี่บันนี่อร่อยไหม
รีวิวอร่อยค่ะเป็นผลไม้รันชอบกิน
มะม่วงเบา passion fruit
passion fruit ใช่รันชอบกินเปรี้ยวรันชอบกิน passion fruit ใช่อร่อยมากเลยค่ะแล้วคุณแม่ก็กินด้วยใช่มารีวิว
ขอบคุณค่ะ จริงปะเนี่ย ดีใจอ่ะ
ก็เลยแบบโหวันนี้เป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าแต่ละร้านเราก็กินอยู่แล้วก็เลยแบบตื่นเต้นเอาจริงตื่นเต้นมากๆก็เลยอยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้น
โอ้ขอบคุณค่ะ จริงๆเกดก็เรียนจบกลับมาก่อนเกดเรียนในด้านอาหารและเครื่องดื่มอยู่แล้วมี passion ในการทำอาหารอะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบอย่างเช่นตอนเรียนอยู่เมืองนอกอะ
ค่ะ
ก็ชอบทำอาหารแล้วก็เรียกเพื่อนๆอะ
มากิน
มากินแล้วก็จุดธงจุดเทียนดับไฟมากินแบบเหมือนชอบแบบบิวอารมณ์ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากแบบคุณพ่อพูดตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบเฮ้ยอยากทำร้านอาหารนะอะไรเงี้ยมันเหนื่อยมากแล้วเกดก็แบบ
ปาร์ตี้ ใช่เพราะเราต้องดูแลตั้งแต่วัตถุดิบยันข้างหน้าร้านจนแบบ
ใช่เกดก็เลยแบบเฮ้ยจะยังไงจะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนก่อนให้มันรู้ overall operation ของการทำร้านอาหารก่อนอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็พอกลับมาทำงานออฟฟิศอยู่2ปีแล้วก็เพิ่งมาเปิดธุรกิจแรก Nice to Meet You เป็นธุรกิจที่9 8ธุรกิจแรกก็เจ๊งไปแบบ 5-6 ธุรกิจแล้วอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าเราทำงานทำนาน2 ปีนี่คือเป็นทำงานประจำ
จริงๆตอนอยู่ที่บอสตันเกดจบจากบอสตันเกดทำงานโรงแรมปีหนึ่งแล้วก็กลับมาทำ consult 2ปี Consult ในเรื่องของพัฒนาศักยภาพบุคลากรแล้วก็องค์กร Nice to Meet You เป็นธุรกิจที่ 9 Five Tiger เป็นธุรกิจที่
โอ้
10 แล้วก็ต่อๆกันมา
10
จนถึงเนี่ยที่เรานั่งอยู่นาเปเชียน
สุดยอดมาก แล้ว2 ปีตอนนั้นทำไมถึงยังไม่ตัดสินใจ
คือจริงๆต้องบอกว่าแบบมันอยู่ในช่วงแบบเหมือนค้นหาตัวเอง
อ่า
ยังไม่รู้แน่ชัดว่าแบบเฮ้ยตัวเองแบบจะทำอะไรคือจริงๆอะรู้อยู่ในใจแหละว่าอยากทำอะไรแต่ด้วยความกลัว
จะทำดีไหม
มันก็ยังแบบเอ๊ะอะอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรเงี้ยก็เลยช่วงใกล้ๆ2
อืม
ปี ก็เลยไปเปิดร้านกาแฟ แล้วเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยแบบจะทำอะไรแบบศึกษาว่าแบบควรจะทำอะไรดีอะไรแบบนี้
อย่างของรันเนี้ยค่ะรันก็ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วรันแบบมาทางบัลเล่ต์รันเต้นบัลเล่ต์
นี่เรียนบัลเล่ต์เหรอ
ค่ะเรียนบัลเล่ต์ที่จุฬาเลยค่ะคณะชายศิลปกรรมคณะสาขาตะวันตกค่ะเป็นเอกบัลเล่ต์
เต้นเก่งเลยเหรอ จริงปะเนี่ย แล้วน้องรันอยากทำอะไร น้องรันผอมเกินไปนะกินอันนี้เพิ่มน้ำหนักนิดนึง
วันนี้
ช้อนกลางช้อนกลาง
หนูกินขนมเยอะมากเลยพี่เกกินน้ำหวานไป3 แก้วแล้ว 4 แก้ว
มันยังไม่พอค่ะน้องรัน
อันนี้ มิติใหม่
น้องรันกิน อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ยังค้นหาตัวเองอยู่ใช่ไหมว่าแบบอยากทำอะไรใช่ไหม
คือตอนนี้รันก็เหมือนได้ทำงานคือเป็นยูทูบเบอร์ค่ะในช่องถามของพี่นิกกี้แล้วก็
อือหือ อืม
มีงานรีวิวด้วยที่ทำแบบมาสักมันก็นานแล้วแต่ว่าช่วงนี้จะเพิ่งมาแบบเยอะขึ้นแล้วก็สอนบัลเล่
อือหือ สอนบัลเล่ต์ด้วยเหรอ
สอนบัลเล่ด้วยใช่
หรือว่าเกดจะต้องไปสมัครเรียนกับน้องรัน
ค่ะ ดินดีเลยค่ะจะ stretching ให้แบบหายปวดเนื้อปวดตัวเลย
อยากจะรู้ใช่ป่าวว่าตัวเองแบบอยากจะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าจะจบอย่างเงี้ยอาชีพอินฟลูเอนเซอร์มันไม่ใช่แบบว่าคงที่มันไม่ใช่มันไม่ stable ที่เราจะแบบทำงานแล้วเท่าอันทุกเดือนอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ารันไม่ชอบทำงานประจำด้วยพี่เก
ก็เลยรู้ ก็คือน้องรันมีความรู้สึก insecure คือแบบไม่รู้ว่าอยู่ตรงเนี้ยแล้วจะได้เงินเท่าเดิมทุกเดือนหรือเปล่าก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรอีกอย่างหนึ่ง
อืม ใช่
จะได้ให้แบบแน่ใจว่าแบบเราจะมีแบบ
ใช่
income มา support แบบว่าทุกเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือสำหรับเกดอะเด็กรุ่นใหม่สำหรับน้องรันอย่างเกดมองน้องรันอะเกดมองว่าโหแม่งแบบเก่งมากกว่าคนรุ่นเกดหรือเก่งกว่าเกดด้วยซ้ำตอนนี้เกด20เกด40น้องรันอายุ21ตอนเกดอายุ21เกดยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังทำอะไรไม่ได้เลยดูน้องรันเก่งแค่ไหนตอนนี้เราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง
ใช่ ค่ะ ฮึบ
21เกดยังเป็นวุ้นอยู่เลย
รันอาจจะไม่ค่อยมั่นใจว่ารันอาจจะไปได้ไหมหรือว่าทำได้ด้วยอย่าง
ที
YouTube เงี้ยคือรันก็แบบจะมานั่งสัมภาษณ์คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ปกติก็จะทำเป็นคิดคอนเทนต์ทำอาหารทำอยู่กับตัวเองกับเพื่อนเรากับคนรอบตัวสามารถอย่างเงี้ย <laughs> มันเลยแบบว่า
ไม่แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อะทำอะไรได้เยอะมากแล้วก็เป็นเด็กที่แบบอย่างน้องรันอย่างเงี้ยเกดรู้แบบเป็นคนเหมือนมีความคิดสร้างสรรค์มี
ค่ะ
creativity เยอะมากเห็นป่ะอย่างตอนเนี้ยอายุ21เองก็ทำตั้งหลายอย่างแล้วคนเราสมัยเนี้ยรายได้อะมันสามารถหาได้มากกว่า1ช่องทาง
ค่ะ ใช่
ซึ่งจริงๆอะเกดว่าการคิดอย่างเงี้ยคือดีมากๆเกดไม่ได้คิดว่า การเป็น influ หรือว่าการเป็นยูทูบเบอร์รายได้ไม่มั่นคงนะเกดไม่ได้คิดอย่างนั้นเกดคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติเรามีความคิดใหม่ๆตลอดเวลาเหมือนสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆตลอดเวลามันก็สามารถทำให้อาชีพเนี้ย
อืม มั่นคงได้
มันเป็นอาชีพที่มั่นคงได้ แต่เกดก็เข้าใจว่าคนเราทุกคนมันอาจจะยังรู้สึกเรายังเด็กอยู่เนาะประสบการณ์ยังผ่านมาไม่เยอะก็อาจจะรู้สึก
อ่า
insecure แบบเฮ้ยแบบไม่มั่นใจว่าแบบแต่เกดก็สนับสนุนให้น้องรันน้องๆทุกคนอะทำงานให้ได้รายได้จากหลายช่องทางเพราะขนาดตัวเกดเองเกดยังรู้เลยว่าเฮ้ยเกดเปิดแบรนด์เดียวไม่ได้เห็นไหมเกดยังต้องมี
มันอ่า อืม อืม อันนู้นอันนี้
ใช่ diversify port ให้เป็นแบบเหมือนกับหลากหลายมากขึ้นสร้างความแตกต่างสร้างความหลากหลาย
อืม
เพื่อให้ได้เงินมาจากหลายช่องทางอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องค้นพบตัวเราเองก่อนว่าแบบเราชอบอะไรเรามี
เป็นก่อนว่าอยากทำอะไร
passion อะไรอะไรเงี้ยอย่างประสบการณ์ของเกดอะเกดทำมาหลายอย่างมาก มีหลายอย่างที่เจ๊งไปอะไรแบบเนี้ยเนื่องมาจากเกดอะไม่ได้รู้จริงไม่ได้มี knowledge คือทำแบบด้วยความโลภอยากได้เงิน ก็ invest เอาเงินไปปุ๊บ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 แล้วสุดท้ายคืออะไรอะ9อย่างก็คือเจ๊งไป 6-7 อย่างแล้วอะไรแบบเนี้ย9อย่างก็คือเจ๊งไป 6-7 อย่างแล้วอะไรแบบเนี้ยใช่ อย่างแรกเลยค้นพบตัวเองว่าเรามีความรู้ด้านไหน เราชอบด้านไหน แล้วเรามีความสุขที่จะทำอะไรมันก็สามารถเรามีความสุขที่จะทำอะไรเหมือนเกดทุกวันเนี้ยเกดมาทำร้านอาหารใช่ป่ะเกดจบด้านอาหารมา
ที่ทำด้านไหน
มันเหมือนไม่ใช่ทำงานอะแต่ทุกวันมันเหมือนเรา happy เนอะเรามา
เหมือนมาชิมขนมทำนู่นทำนี
ใช่มาทำอาหารมันก็เป็นความสุขที่แบบพอทำแล้วแล้วเราก็ได้เงินด้วย
่ ใช่ใช่ อ่า
พูดจริงๆเมื่อก่อนเกดทำงานออฟฟิศ2 ปี
เครียด
เกดเครียดนะ คือเกดไม่ใช่คนเนี่ยเหมือนน้องรันเลยเกดเป็นเหมือนเด็กสมัยใหม่ที่ไม่ได้ชอบทำงานประจำแต่ไม่ได้ไม่สนับสนุนให้ทำงานประจำนะเพราะเกดมองว่ามันเป็นประสบการณ์การที่ก่อนหน้านี้เกดเคยทำงานประจำอะมันได้เรียนรู้อะไรหลาย
เข้าใจเลย อืม ค่ะ
ๆ อย่าง แล้วทำให้ทุกวันนี้มันได้เอามาใช้จริงอะว่าแบบณวันนั้นอะเราเรียนรู้อะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยหิวไหมคะน้องรัน
อืม ใช่ ชิมหน่อยนิดนึงขอแวะชิมนิดนึง
กินเลย นี่เกดหิวมากอะเนี่ย
รันว่า งานประจำอ่ะไม่ได้แย่อุ้ยขอบคุณค่ะแล้วว่ามันแล้วแต่คนว่าเขาชอบที่จะทำแบบนี้เป็น routine เดิมๆหรือบางคนชอบที่จะเปลี่ยน
ใช่
routine ใหม่ๆเนาะ
คนเราบางทีไม่เหมือนกัน คนบางคนชอบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆทุกวันเป็น
ใช่
routine อย่างที่บอก บางคนเขาก็จะรู้สึกว่ามันสบายใจนะที่ได้ทำอะไรเหมือนเดิมโดยที่มันไม่ต้องเครียดว่าเราจะเจออะไรใหม่ๆ
อืม
คนเรามันมีหลายประเภทอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขาอาจจะพอใจกับตรงนี้
ใช่ เพราะบางทีอ่ะงานประจำหลายๆงานก็ได้เงินเยอะมากนะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
ก็บางทีก็เป็นงานที่มั่นคงจริงๆหลายๆงานอะงานส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่มั่นคงอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกอะเนาะเด็กสมัยใหม่รุ่นใหม่อะมันมีอะไรยั่วยวนแบบยั่วยวนเยอะ
ใช่ใช่ มั่นคงแหละ เยอะแยะมากมายไก่กอง
ให้ ออกมาแบบเที่ยวเล่นอยากออกมาแบบเหมือนต้องการมีอิสรภาพใช่ป่ะ
แฟชั่นใช
ต้องการมีอิสร่ภาพคือเราไม่ได้ต้องการอยู่ในออฟฟิศจันทร์ถึงศุกร์หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็ชอบเที่ยวเล่นเกดเข้าใจนะแบบเวลาบางทีไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่จริงๆแล้วอะเด็กจบใหม่หรืออะไรอะเกดก็ยังสนับสนุนให้ลองไปทำงานออฟฟิศดูก่อนนะเพื่อฝึกอะไรรู้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ เพราะว่า ฝึกระเบียบและการควบคุมเวลา
ฝึกระเบียบวินัยใช่ เด็กสมัยเนี้ยพูดจริงนะเทียบกับเกดอะมันต่างกันมากเกดต้องบอกว่าเกดความอดทนสูงกว่าเพราะอะไรอะน้องโกลันโตมาแบบโซเชียลมีมือถือมีอะไร
อ่า ใช่ค่ะ
ความอดทนน้อยกว่าเกดนะ
น้อยกว่า
ทุกวันนี้เห็นไปอยู่เฉยๆไม่มีโทรศัพท์จะดิ้นจะเป็นจะตายใช่ไหมเหมือนกับแบบไม่มีอะไรจะทำใช่ป่ะแต่เกดสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่เห็นจะต้องมีมือถือเลยเมื่อก่อนนัดกันไปที่ไหนไม่เห็นมีมือถือเลย
ใช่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  อืม
รอตรงไหนก็คือรอตรงนั้นไปแหละ
ใช่ จริงเหรอคะแล้วถ้าสมมติอ่ะหนูอ่ะแม่หนูจะทันคุณแม่ใช้เพจเจอร์
จริงอ่ะดีนะ อ่าฮะโอ้ยเกรดโตแล้วกว่าจะมีเพจเจอร์นั่นอะ
จริงเหรอ
จริง
รันอ่ะเป็นคนชอบนะแบบจดหมายมันคลาสสิกแล้วมันดู
เขียนจดหมาย ตั้งใจเนอะเหมือนว่าเราเขียนเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วรันอะชอบสมมติถ้าเรากำลังมีแฟนหรืออะไรเงี้ยเราส่งไปหรืออ่ะถ้าไม่ไปไปรษณีย์ก็ไม่มีค่ะโสดโสดไม่มีคนคุยใช่
แล้วนี่มีแฟนอยู่ปะเนี่ย โสดอยู่เหรอ ไม่มีคนคุยด้วยเหรอเหงาไหมอะ
ใช่ค่ะ ไม่เหงาเลยเพราะอ่ะ
<laughs>
อย่างวันนี้ใช่ไหมคะเป็นวันเสาร์ปกติวันเสาร์รันสอนบัลเล่ต์ทั้งวันแต่ว่าอาทิตย์นี้หยุดเพราะว่าออกของพี่มุกแล้วก็มาถ่าย YouTube ด้วยก็เลยลาทั้งวันทีเดียวเลยแล้วรันจะว่างวันอาทิตย์วันอาทิตย์รันก็จะเป็นคิวถ่าย YouTube
อื
ก็ทำคือทำงานทุกวันก็เลยไม่เหงารู้สึกว่าถ้าสมมติจะต้องมีแฟนขอเวลานอนให้ตัวเองก่อนขอเวลานอนให้
ม เพราะทุกวันนี้ก็ยุ่งมากแล้วใช่ไหม
ใช่เวลานอนให้เยอะมากขึ้นดีกว่าพักผ่อนเพราะว่าตอนนี้อยากแบบว่า
อยากทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
โฟกัสกับตรงนี้
พอมันมีโซเชียลมีเดียมีอะไรใช่ป่ะเด็กรุ่นใหม่จริงๆไม่ได้เวอร์นะไม่ได้ไม่อะไรนะแต่ว่า
ใช่ใช่
nobody อะก็เป็น somebody ได้ทุกคนรู้สึกว่า
เออเพราะว่า
จากไม่มีตัวตนเลยไม่มีใครรู้จักอะแต่ทุกคนอะ
ใช่แต่กลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่
สามารถเป็น somebody ได้หมดเพราะอะไรแค่มีมือถือเครื่องหนึ่ง
ใช่
TikTok มี IG มี Twitter มีอะไรอย่างเงี้ยมีโซเชียลหลายแพลตฟอร์มมากอยู่ดีๆเราเผลอๆทำคอนเทนต์อะไรที่แม่งโดนขึ้นมา
เออ กลายเป็นเราเป็นใครสักคนหนึ่งขึ้นมาเลย
พรุ่งนี้แม่งมีคนวิวแบบ10 ล้าน10 ล้านวิวอะไรเงี้ยก็ดังขึ้นมาได้
เปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่ป่ะจริงๆอยู่ใน โลกยุคปัจจุบันนะจริงๆมันก็มันอยู่ยากคือทุกคน
อยู่ยากนะ หนูรู้สึกว่ามันอยู่ยาก
มันเป็นใครได้หมดการแข่งขันมันสูงอะไรแบบเนี้ย
แบบ โอกาสมันลอยฟุ้งไปหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับแล้วเรามันไม่เหมือนสมัยก่อนกว่าจะไปทำนู่นทำนี่เราต้องทำเราต้องพยายามเราต้องได้แต่เดี๋ยวนี้คือทุกคนไฟแรงเด็กหัว
ใครจะแย่งหยิบได้
คิดรุ่นใหม่นู่นนั่นนี่คือรันยังรู้สึกเลยว่าตัวรันอะโตช้าทำงานช้า
โอ๊ย เก่งมากแล้วตอน 21เกรดเป็นวุ้นอยู่เลยยัง
จริงๆไม่
ไม่รู้เรื่องเลยว่าทำอะไร
แต่เดี๋ยวเด็กสมัยนี้16 17 เขาทำแล้ว
เขา เก่งมากเอาจริงมากเกดอะโคตรโคตรนับถือเด็กสมัยนี้เลยแล้วแบบอย่างเช่นเกดทำร้านอาหารใช่ป่ะคะเกดบอกเลยนะว่าร้านเกดก่อนอันเนี้ยจะจับกลุ่มเขาเรียกอะไรคนที่โตขึ้นมาหน่อยกลุ่มคนออฟฟิศอะไรแบบเนี้ยเราเซิร์ฟกลุ่มนั้นมาตลอดตอนนี้เกดพูดจริงนะเกดอยากทำยังไงก็ได้อะให้จับกลุ่มแบบเด็กคนรุ่นใหม่เข้ามาได้อะไรแบบเนี้ยจริงๆยากสำหรับเกดนะเพราะอะไรรู้ว่าเด็กรุ่นเนี้ยเอาพูดตรงๆที่เบื่อมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ อืม ใช่
คือทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็ว cycle ของการทำร้านอาหารสำหรับเกดอะมันสั้นลงมากมันไม่เหมือนก่อนนะไม่เหมือนก่อนโควิดนะหลังโควิดมาทุกอย่างคือเปลี่ยนร้านเกิดขึ้นเยอะมากมัน
อ่า อ่า ใช่ใช่
competitive มากคู่แข่งโคตรเยอะใช่ป่ะแล้วทุกคนก็คิดใหม่ทำใหม่ทำเร็วอะไรอย่างเงี้ยจุดหนึ่งเลยเกดว่าคนที่จะ
อืม เยอะ ใช่
survive หรือคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่คิดจะเริ่มทำธุรกิจได้อะ key เลยอะคือต้องรู้จักปรับตัวให้ทันให้เร็วเมื่อก่อนอาจจะปรับแบบรายปีนะเดี๋ยวนี้มันคือปรับรายวัน
อืม เหรอใช่ อันนี้เราก็รู้สึกว่าการปรับตัวเนี่ยมันไม่ใช่หมายกับว่า
สำคัญมาก
สัก2-3 เดือนเราจะมาแบบเอ้ยเราต้องโลกสมัยเดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปทุกวันอันนี้คือคำพูดมัมมี่หนูเลยแบบมัมมี่บอกว่าโกลันหนูต้องรู้ไว้นะลูกสมัยโลกสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยแบบแม่เลยเดี๋ยวนี้หนึ่งวันก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเร็วมากเพราะฉะนั้นหนูต้องตื่นตัวและทันกับสถานการณ์ให้ได้อยู่ตลอดเพราะว่าถ้าหนูไม่ทันเนี่ยตัวหนูก็จะแบบว่า
ใช่คือมันหมุนเร็วมากจริงใช่ใช่ ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วมากใช่ เราก็จะเล็กลงเล็กลงนะหมายความว่าเราก็
ใช่ โลกแคบหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเลยย
อย่างใช่ อย่างตอนนี้เอาจริงป่ะอย่างน้องโกลันก็เห็นนะยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อะไรโคตรเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะไปหมดเยอะเราจะทำยังไงใช่ป่ะน้องใช่ป่ะแตกต่างแล้วเหมือนกับมันก็ต้องอยู่ในกระแสตลอด
มันแตกต่าง ตอนนี้หนูก็กำลังพยายามคิดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
เราต้องสร้างความแตกต่าง
นี่เลยเทปแรกความแตกต่าง
เราต้อง differentiate ตัวเองอะต่างกับคนอื่นยังไง
มันยังไม่มาค่ะ
น้องโกลันเก่งมากแล้ว
มันยังคิดไม่ออก วันนี้ก็คือดีใจที่ได้สัมภาษณ์พี่เกดมาก
ดีใจที่ได้เจอน้องโกลันเหมือนกัน
แล้วในองค์กรหรือการบริหารเนี่ยพี่เกดมีการจัดการแผนยังไงบ้างคะจะรู้
คือต้องบอกว่าเหมือนณวันนี้ใช่ป่ะคะเรามีร้านอาหารอยู่หลายร้านแล้วก็มีพนักงานหน้าร้าน
ร้านเยอะมาก ค่ะ
พันกว่าคน
อืม
แล้วก็หลังบ้านที่เป็นพนักงานออฟฟิศอีกประมาณเกือบ50
เยอะมาก
คนหลังบ้านนี่เกดถือว่าน้อยนะเกดกำลัง
ใช่อะไรน้อย
พยายามแบบรวบรวมทีมให้มันเราแข็งขึ้นอยู่แต่หน้าร้านก็พันกว่าคนเกดจะบอกเสมอเลยว่าธุรกิจทุกธุรกิจอะจุดที่ยากที่สุดอะจุดที่แบบ challenge ที่สุดก็คือคน คือการบริหารคน asset คนอะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะในธุรกิจสายเกตคือ
ใช่
F&B สายบริการอะคือมันยากมากและเกตอยู่ใน part ที่จะต้อง train คน
อืมอืมค่ะ
ที่ดูดิพันกว่าคนอะแบบร้อยพ่อพันแม่เราจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันอยู่ใน
ใช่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  stable ให้มันเป็นแบบ
ใช่อยู่ในจุดที่เราต้องการให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจะโหดอย่างเดียวก็ไม่ได้
โอเค ค่ะ
มันต้องมีความรักแล้วก็ความเข้าใจให้กับทุกคนด้วยอย่างเช่นเกดพูดเสมอแบบเกดไม่รู้ว่าองค์กรอื่นเป็นยังไงด้วยความที่เกดอ่ะก็จบสายบริการมาเนาะเกดจบแล้วก็เคยทำงานสายบริการมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนความเข้าใจพนักงานทุกคนมันเป็นสิ่งสำคัญมากอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะสอนเขาได้อะเราต้องเข้าใจแล้วเราต้องเคยอยู่ทุกจุดที่เขาเคยอยู่
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่อันนี้หนู
ใช่แต่ต้องยอมรับว่าคือเกดก็โชคดีประสบการณ์เกดเยอะมันตั้งแต่เกดอยู่เมืองนอกเกดก็เคยทำเสิร์ฟอาหารเคยทำงานโรงแรมเคยเลี้ยงคนแก่คือเกดมาตั้งแต่แบบล้างห้องน้ำคือเกดมาทุกจุดที่เกดคิดว่าทุกคนได้สัมผัสในวันนี้ทำให้เวลาเกด
อ่า ทำมาหมดแล้ว ทำได้
train เขาว่าเกดเข้าใจเขาแล้วเกดรู้ว่ามันน่าจะมีจุดอะไรที่เป็นจุดแบบจุดอ่อนจุดแข็งจุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยแบบเกดโชคดีที่แบบเกดทำงาน
อืม
consult มาก่อนพัฒนาศักยภาพองค์กรแล้วก็บุคลากรเกดรู้ว่าคนคนนี้ควรจะต้องเขาจุดแข็งจุดอ่อนอะไรแล้วควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งไหนมันก็เลยเราทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
อืม เหมือนพอเราวางถูกจุดอ่ะมันก็จะไปเสริมตรงนี้ตรงนี้เสริมตรงนี้คือมันก็ไม่ได้100%ทั้งหมดแต่เรารู้จักการวาง
ใช่ ใช่ รู้จักว่าเราจะวางคนให้อยู่ในจุดไหนตำแหน่งไหนอะไรแบบนี้ทุกวันนี้เกดดูแลลูกน้องอ่ะเกดพยายามให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นครอบครัวนะเกดเป็นคนดุมากจริงแต่ก็ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
อ่า เหมือนรันเลย
เกดจะโคตรใจดีมากแต่อย่าให้เกด
เวลาสอน อยากเวลารันสอนบัลเล่ต์ถ้าสมมติว่ารันจะสอนด้วยความใจเย็นก่อนจริงๆอะรันไม่ดุเลยแต่ว่าถ้าเรื่องไหนเล่นเล่นเวลาไหนเรียนเรียนแต่ว่าถ้าแบบอ่ะซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆให้ซ้อมแล้วไม่ทำดื้ออย่างนี้
คืออย่าให้พูดซ้ำ 1 2 3 โอเค
ใช่ รันไม่ชอบการพูดซ้ำ
4 5 6คือไม่ได้แล้ว
ดุเด็กร้องไห้เลย
ดีมากต้องฝึกมัน
เพราะว่ารันก็เป็นนักกีฬามาก่อนรันก็รู้สึกว่าคนเราอะถ้าเราจะประสบความสำเร็จเราต้องรู้จักระเบียบตัวเองก่อนใช่
คือการมี discipline ระเบียบวินัยสำคัญมากแต่ก็ว่าคนอื่นนะตัวเกดเองก็ไม่ค่อยเป็นคนที่มีระเบียบเกดก็ไม่ใช่คนมีระเบียบเท่าไหร่อย่างที่บอกเกดมี
คนมีระเบียบวินัยเท่าไหร่
partner
อืม
หุ้นส่วนอีกคนนึง
ค่ะ
ซึ่งเราเป็นเหมือนเป็น good combination คือเขาจะเป็นคนแบบนี้เกดจะเป็นคนแบบนี้มันเลยทำให้พอมาบริหารด้วยกันอะโอเคขึ้นอะไรเงี้ยอย่างเวลาเกดสอนงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรสอนด้วยความเข้าใจอะแล้ว
อืม
treat Treat พนักงานอะให้เหมือน treat คนในครอบครัว อันนี้ไม่ได้พูดให้แบบดูดีนะ แต่ต้องทำอย่างนั้น เพราะอย่างที่บอกตอนนี้ธุรกิจเยอะมาก อะไรที่เกดจะสามารถเก็บพนักงานที่เรา train มาอย่างเก่งแล้วอะให้อยู่กับเราได้ไม่ยากนะ
ไม่ไปไหน
ร้านใหม่เกิดขึ้นมากมาย การดึงตัวอะไรก็คนเยอะแยะ แต่เกดบอกเลยว่า
เรื่อง
turnover เกดถือว่าต่ำมาก ถ้าพูดตรงนะ ถ้าไม่ร้ายแรงเกดไม่ได้ไล่ออกอะแทบไม่มีคนออกเลยใน turnover ในบริษัทเกดแต่อย่าให้ดุนะเขวี้ยง
ค่ะ
แต่ไม่ได้เขวี้ยงใส่นะเขวี้ยงโต๊ะ
อุ้ย ลงพื้น
หรือว่าเป็นเพราะอาหารร้านเกดอร่อยก็ไม่รู้เลยแบบพนักงานยังอยู่
ใช่วันนี้ก็คือได้ความรู้จากพี่เกดอยู่มากๆได้ความรู้เพราะว่ารันไหนฟังแล้วรันก็พยายามคิดตามในเรื่องที่มัน
แทบไม่ได้ความรู้อะไรเลยเนี่ย
develop กับตัวรันต่อได้
แต่รู้ไหมน้องรันเกดมีข้อคิดอย่างหนึ่งที่น้องรันต้องเอาไปใช้ทุกวันนี้อย่าไปเก็บเงินเยอะนะพยายามใช้ให้เยอะๆอย่าเก็บเงินมีเงินเท่าไหร่อ่ะอยากได้อะไรซื้อให้มันหมดเลยพยายามสร้างหนี้สินให้ตัวเอง
ทำไมอ่ะ คุณแม่บอกว่าถ้าคิดจะมีหนี้ต้องหาเงินให้เก่งด้วย
แต่รู้ป่ะทำไมถ้าเราหมดแต่เก็บเก็บเก็บเราไม่ซื้ออะไรมันก็คือความแบบอยากจะได้อยากจะทำมันมีไม่มากพอ
ใช่
แต่ถ้าเรามี10 บาทอะพยายามใช้แม่งให้เยอะๆๆๆเลยเราก็อยากจะได้อีกนะอย่าไปเก็บแบบอย่าไปงกอย่าไปเก็บเงินเยอะอยากได้อะไรซื้อไปเลยตอนนี้เพราะเอาจริงๆนะน้องโกลันอะไม่มีความรับผิดชอบอะไรอะเราไม่ต้องดูแลใครถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อืม โอ๊ยแต่ก็มีอยู่นะเทอมที่แล้วคุณแม่ให้หนูจ่ายค่าเทอมเองแล้วอ่ะจริง
<laughs> จริงปะเนี่ย เก่งมาก
เพราะว่าพอเวลาทำงานเหมือนคือเขาก็จะเป็นคนเก็บเงินหนูเนี่ยแหละเวลาเงินรีวิวแล้วหนูจะใช้อะไรอ่ะหนูเบิกใช้เป็นการเบิกเอาเทอมที่แล้วเขาก็แบบแล้วหนูมีน้องชายห่างกัน9ปีหนูแทบจะเป็นเหมือน
เป็นคนเลี้ยงดูน้องด้วยเหรอ
ก็ดูน้องด้วยแล้วก็คือคุณแม่ก็ฝึกเพราะว่าหนูก็คิดแล้วในอนาคตหนูเป็นพี่คนโตหนูต้องดูแลน้อง
คิดอย่างนี้ดีมากเอาจริงนะไม่ว่าอะไรก็ตามเกดคิดมาตลอดรู้ว่าจุดที่จะทำให้คนเราเจริญได้อะคือความกตัญญูอันนี้สำคัญมากเกดพูดกับทุกคนเสมอที่เกดรู้จักเราทำงานเราหาเงินได้อะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลคนรอบตัว
คนละค่ะให้
คนรอบตัวเราให้มีความสุขโดยเฉพาะคนที่มีบุญคุณกับเราเราต้องดูแลเขาอย่างดีเกดพูดกับแม่เสมอเลยตั้งแต่เกดยังแบบเป็นวุ้นยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นพูดตั้งแต่เด็กนั่งคุยกับแม่ทุกวันแบบมาไม่ต้องห่วงนะวันหนึ่งเกดจะรวยแล้วมาจะสบายยิ่งกว่าวันนี้วันนั้นแทบจะมาไม่ต้องขยับอะไรแล้วน้องโกลันก็น่าจะเป็นเหมือนเกดเห็นป่ะตอนนี้เราก็เริ่มแบบออกค่าเทอมเองเลี้ยงน้องช่วยให้แม่สบายขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากแต่อย่างหนึ่งที่เกดบอกว่าอย่าไปเก็บจนเกินไปเพราะว่าอะไรบางทีมันต้องมีอะไรบางอย่างพุชเรา
ดีก่อน โห สาธุ ว่าหนูใช้แหลกมากเลยพี่เกดจริงๆแต่ไม่เป็นไรค่ะใช้แล้วก็จะหาเงินให้เยอะด้วย
<laughs> เราต้องใช้แต่เราไม่ใช่อยู่เฉยๆไงเราต้องหาให้ได้มากกว่าใช้
ขยับ ใช่ใช่ใช่
ใช่เราต้องทะเยอทะยานโลก
ตอนนี้ก็เลยทะเยอทะยานรับงานทุกวันเลย <laughs> รับทุกอย่างที่มีแล้วทำได้
ใช่ต้องเหมือนอย่าไอ้นี่เนาะงานเล็กงานน้อยงานมากงานน้อยอย่าเกี่ยงเอาให้หมดจะแม่ค้าจะอะไรก็ต้องรับให้หมด
อย่าเกี่ยงเอาให้หมด ทำเคล็ดลับความรวยค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณพี่เกดมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ดีใจ ให้พี่เกดฝากร้านหน่อยดีกว่า
ก็ฝากร้านดาเมเชียนนะคะร้านน้องหมา Western and Korean Brunch ที่เดียวนะคะลองมาลองดูอยู่สยามสแควร์ซอย 7 ตรงกลางเนาะแล้วก็มี Nice to Meet You ปิ้งย่างเกาหลี Fire Tiger ชานมไข่มุกเสือพ่นไฟ E Bomb Sandwich Miltos House ซุนดูบูบู Korean Express ที่ Discovery ชั้น 2 Juicy Bunny สยามสแควร์ซอย 7 นะคะหมูกระทะคนรวย
อร่อยมาก
2 สาขา
อันนี้ก็อร่อย
ฝากด้วยนะคะ
เยอะมาก
แล้วก็ฝากติดตามแบรนด์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ จากรวยไม่หยุดกรุ๊ปค่ะ ค่ะ
สาธุฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนขอให้เป็นความรู้ให้ทุกคนได้ไปลองพัฒนาตัวเองนั้นก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองเหมือนกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย